การละครั้งหนึ่งในเมืองใหญ่มีสองเกอแสบไม่เกรงใจใคร คนหนึ่งขับรถ คนหนึ่งยิงไว อีกคนขำใส่ตายยังไงก็ไม่รู้ตัว ฮะ กูกูว่ามันมันมันไม่ไม่ใช่ละ <laughs> มันแปลกๆ มันแปลกๆละมันมันไม่ใช่ละ นี่งานอะไรเนี่ย
ออนออนฟู้ดอะไรสักอะไรวะ
Attention all units.
คืออะไรวะ
Officers report gunfire reported.
ไปลูกพี่ ทำงาน
เอ้ยไป
ten four, copy that. Assistance needed.
เปิดไฟเปิดไฟวอดิ เว้ย มีมอสใหม่ว่ะ เอาว่ะ
เอ้ยเปิดดิเปิดดิ
นี
อ่าเอาบอกขั้นแรกก่อนขั้นแรกก่อนขั้นแรกก่อนอ่า
่ อันละขั้นแรกขั้นแรก อันนี้ขั้นแรก
เออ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 
นี่นี่ต้องอันนี้ต้องอันนี้ เอ
เออเออ
อ เสียงเสียงยังไม่มา
พอเจอโจรปุ๊บต้องแบบ
วีวอวีวอ
ต้องแบบ อ่าวีวอลเลยตึงตึงตึงหน่อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย อาชญากรรมครับ อาชญากรรมครับ
เออกี่ตัวสามสอง
ไม่รู้โอ้ยหลบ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 
สองตัวว่ะเห็น โอ้ กูหลบนี่เลย
หลบหลบหลบไม่ใช่อย่างนี้
กูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะหลบโอ้โหหลบหลบนี่เออ
โอเคโอเคเอาเอาโอเคเดี๋ยวผมยิงก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออยิงกูเหรอนี่นี่นี่ยิงกูดีนัก
เออ เออ เออโอ้สบายโอ
Roger that.
เออ
้งานสบายว่ะ
เฮ้ย มันง่ายไปป่ะ
เฮ้ยงาน
งานสบายจัดเลย
เอ้ยอยากอยากตึงว่ะ
เอาใหม่ดิมันไม่ ไม่ใช่แล้ว ผมว่ามันแปลกๆแล้ว
เอ้ย
มันแป้งแป้งแปลกๆนิดนึง
อืมสบายเกิน
สบายเกิน เอ้ยรถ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 
อะไรตีโอ้ยอะไรวะมันไม่เกียร์ถอยหลังด้วยวะรถนี่อ๋อมีมีเออ
มีดิ มีดิ โอ้อะไรลูกพี่วันนี้วันนี้คือจะมาแบบเท่ๆหล่อๆก็ไม่ได้เอ้ย
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มีแบงค์ว่ะ
Attention all
เฮ้ย
เฮ้ย
units.
มันมันอันนี้มัน
มาดิเอ้ย
Units
เอ้ย
ได้ได้ได้
reporting a holdup.
อันนี้ชอบชอบชอบ
ถอยหน่อยครับ ถอยหน่อยครับ ตำรวจกำลัง
ไปครับไปครับเออเออ
กำลังปฏิบัติหน้าที่ครับผม
แม่งเครื่องกี่ซีซีวะเนี่ยทำไมมันบิดไป
แรงรถแรงรถแรงโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
อุ้ย ดีนะความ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 ไวมาอยู่ในสายเลือดเนี่ยเขียน
เสียว <laughs> เกือบแล้วกู
เออเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าโห
เฮ้ย
โหลูกพี่ถ้าถ้ามึงชนนี่
เฮ้ยอืม
ไปหวันเลยนะ <laughs> ลอยนะกูบอกเลย
ten four. Assistance required.
เอ้ยตำรวจจะมาแล้วเพื่อนเราจะมาแล้ว รับงานรับงาน
ไหนวะไหนวะ
โอเค เปิดเต็มระบบครับผม
เออแต่ระบบเลยเราต้องไล่ล่า อ๋อมันขับรถอยู่เหรอ
ใช่ใช่มันขับรถอยู่
ไหนวะไหนวะ
นี่ไงคันข้างหน้านี่ปะ
อันไหนวะ
สายสายนี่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 อันเนี้ยเนี่ยเอ้ยยางยางไปไหนไปไหนไปไหนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่ นี่นี่นี่
โอ้โหรถหุ้มเกราะด้วย
เฮ้ยรถแต่งด้วยว่ะรถแต่งเออรถแต่งด้วยดูดิ
เอ อ ไปไปลูกพี่
ไม่ธรรมดา
ไล่มันไล่มัน
นี่เอายางก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออตายหนึ่ง สวย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
หยุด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 เดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวเสียว
ยิงยางดีกว่ายิงยางดีกว่าเออ
โอเค โอเคอ้าวฮะ
ฮะ
What the fuck
ไม่ <laughs>
กูโดนอะไรอ่ะ
ตายได้ไงวะ
เออ เดี๋ยวนะ เลือดยังเต็มไม่ใช่เหรอ
เออเลือดเต็มเลือดเต็ม แต่
กูโดน sniper เหรอ ฮะ กูโดน sniper ยิงหัวเหรออะไรวะ
งานงานสองทำไมมันทำไมเราลงโง่อย่างเงี้ย
ไม่มัน
ไปตายได้ไงอ่ะ
มัน มันผิดพลาดตรงไหนอ่ะมันมันอะไรอ่ะกูตายเพราะอะไรก่อนอะไรเงี้ย
งงเลยครับไปรับงานใหม่ก็ได้
แม่งกูงงจัดโดนอะไรวะ
Attention all units.
เอ้ยอันนี้ งานแก๊งว่ะ
Officers report K five oh three.
เดี๋ยวเราต้องจอดก่อนนะลูกพี่เออแบบเคลียร์เส้นทางไงอ้า
อ๋อ
เคลียร์เส้นทางจอดจอดรถ ไปเลยโหรถแรงว่ะ
โอ้อะไรจริง
เสียวเสียวเสียว
นี่นี่กูเลี้ยวเลย
เสียวเว้ย เออนี่ไงชาวแก๊งอยู่ด้านซ้าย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 
เบรกแม่โอ้โหกูเบรกแล้วนะมึงได้ยินเสียงเบรกไหมเอียดเอียดเอียดแหละกูเบรกแล้วนะ
ซ้าย กูบอกว่าซ้าย
กูรู้กูเบรกแล้ว
มีเบรกแล้วเหรอ
ตายโอ้เลือดเลือดดูเลือดดิเชี่ย
ครึ่งหลอด โอ้โหเฮ้ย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 
โอ้
ให้ให้ผมขับไหมให้ผมขับไหมโอ้ย
โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซ้ายซ้ายไปไปไหนเอาเอามันไปนู่นแล้วโอ้ยมันขับรถเหรอ
เออเออมันขับรถอยู่
เออไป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 
นู่นนู่นนู่น
ตำรวจครับตำรวจนี่คือเจ้าหน้าที่กรุณาหยุดรถเดี๋ยวนี้
หยุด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 
ไม่หยุดยิงยางนะไม่หยุดยิงยางนะ
เออยิงเลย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 เออเออ
เอ้ยเราไม่มี backup ด้วยเอาดิเอาดิ
เออเออ เอาดิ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 
มาเดียวว่ะ
เอาดิมาดิมาดิ
หยุดรถเดี๋ยวนี้หยุดรถเดี๋ยวนี้หยุดรถเดี๋ยวนี้
หยุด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 เดี๋ยวนี้
นี่คือเจ้าหน้าที่ แอล เอส พี ดี หยุดรถเดี๋ยวนี้ไอสัตว์กูบอกให้หยุดหยุดเออหยุดแล้วหยุดยัง
ใช่ใช่หยุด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 เฮ้ยโดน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 อยู่โดนอยู่ เออ เอาให้หมดเอาให้หมดเลยข้างในอ่ะ
ตายนะ ตายนะ
ลงไหมยกมือขึ้น
ลงไหมไม่ลงอ่ะลงก่อนเราลงก่อนอ่าเออไปไปลูกพี่
เอาลงเอาเราลงมึงไม่ลงกูลงแล้วกันอ่าอ่าดิ
จีจีก่อนยังไงยังไง
ไอ้ยังไงซิยังไงซิเอามือออกมาจากรถ
เร็วลงไหม
ชูมือออกมาจากรถ
เร็วไอตัวซ้ายเนี่ย
ชูมือ อะ what
ตัวซ้ายหรือตัวขวา what
มึงใส่
มึงตัวอะไรเนี่ย
<laughs> มึงใส่อะไร สับปะรดเหรอ
what
เออเอามันออกมาดิ
เออ
ออกมา เออ
ยังไง
เฮีย
โอ้ยถือปืนถือปืนอย่าอย่ายิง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 เอาเ
เฮ้ยมีปืน ยิงเลยเอ ออย่า เอ อ
Roger.
อาเอา
มีปืนเหรอเออ
เอามันตายเลย
เออเฮ้ย
แต่มันถือปืน
มันถือปืนแล้วมันเงียบแบบมันมันนิ่งคือแบบรอเราเข้าใกล้แน่เลย
ใช่มันคงจะเป็นอย่างนั้นแหละลูกพี่
นี่มันเป็นแผนมันเหรอ
อย่างนี้ต้องได้ขึ้นเงินเดือนแน่นอนจังหวะนี้
เออ โอ้แน่นอนแต่มันคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่รถของพังหรือเปล่าไม่รู้นะ
Attention all units.
ไม่รู้ไง
Citizens reporting.
เฮ้ยเราเป็นเจ้าหน้าที่ที่แบบทำงานได้
Gunshots reported.
ได้ดีได้ดีฮะ
ชำนาญการไงเอออย่าไปไอ้อิดอิดจะหมุนทำไมกูชนนี่เนี่ย
ได้ดี ผมไม่ได้หมุนเปิดไฟก่อนเออเคลียร์เส้นทางไง
โอเค โอ้ยกูนึกว่าลงได้
<laughs> เฮ้ยลูกพี่มึง
<laughs> กูนึกว่าลงได้เอ้ย
เพื่ออะไรเนี่ย <laughs>
กู เอ้ยโอ้ว่าจะมาเท่สักหน่อยเชี่ย
ไปไปไปลูกพี่ได้ละ
เอาเก้าวิเก้าวิ
Ten four, backup required.
อุ้ยรถเหรอรถอะไรอ่ะไปดิไปเด็กไปใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็น แสงมันเยอะ
ดูก่อนดูก่อนใคร
โอ้มันคว่ำอยู
แท็ก่ซี่เหรอแท็กซี่เหรอ
เออจอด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 เออ
อ่าจอดเลยจอดเลยมันความอยู่
มีพวกมาเว้ย ปืนปืนมึงไม่เอาปืนลูกพี่ลูกพี่ปืนปืนปืน
เออปืนปืนเชี่ยเชี่ยเชี่ย
มึงเดินดุ่มๆเลยโอ้โหเพื่อนยิงไหนวะตัวมันอยู่ไหน
ยิงนี่ไงยิงไงยิงเลยแสงมันแยงตาอยู่อ่ะ
เอาเนี่ยเนี่ยเออตายหนึ่ง
เออโอ้ยมาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอุ้ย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 อะไรวะเนี่ย
อุ้ยเยอะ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 โอ้มีปืนทั้งคนเลย
อุ้ยเร็ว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 
โอ้ยเจ๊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 
ยิงเจเจเจอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเออ
เจ๊เจ๊มึงหลบ
Ten four, copy that.
เอออ้าวค้างค้างค้างเจค้างค้างอ้าวหลบสลบเลย
โอ้ อ๋อเจ๊ตายค่ะท่ายืนว่ะ เจ๊ตายท่ายืนเฮ้ยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
เจเจ เจ เจค้าง
เออ
แล้วพี่มึง
โอ้ย ปืนมันถีบเกินมันหมดแรงหมดแรงไปนึงไปนึงโดนแน่
Attention all units.
สัตว์
เอา
Citizens reporting a five oh three.
เอารับงานให้ กูเฉยเอา เอาลูกพี่
เอ้า
เออโอเคไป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 
เอ้า อะไรอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
เอางานออโต้งานออโต้งานออโต้ต้องรอต้องรอ quest นี้เรา ต้องรอผมเข้าใจแล้วนู่นนู่นมาเลยเห็นไหมเห็นไหม
Roger that. Backup required.
เห็นเห็นโอ
นู่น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 โอ้โหเลเซอร์
้ โอ้ยหลบดิหลบดิมึงจะยืนอยู่ตรงนี้ทำไมลูกพี่
เฮียอะไรวะเนี่ย
หลบไปที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ไปที่อื่น
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ที่อื่นไปที่อื่นเออเออแถวๆจอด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  จอดดิเออไปไปไปลูกสองลูกสองเออไป
เออเออเออ
ไหนวะ ไหนอะ
มันมันมัน
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้
Ten four, assistance needed.
กูหลบบนฟุตบาทแล้วนะ
มึงใครเนี่ย
Suspect lost.
อยู่ไหนเนี่ย
นี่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 มอเตอร์ไซค์นี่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 
เอา เอ อยิงโอ้โห
เอ้ย
อย่าเอาเอาล่วง
เออโดนโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
ล่วงไอ้ยอย่ามันเล็งดิ
ไปจัดการใกล้ๆ
เออยิง
เออ
ยิง
เออ
ยิงตายยัง
เออ
ยังไม่ตาย
ตายแล้ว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 พอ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 
ยังไม่ตาย ยังไม่ตายใช่ไหม
เอออย่าซ้ำศพดิเดี๋ยวดราม่าพอพอพอ
ตายยัง เออตายยัง ตายยัง
ตายตายแล้ว ตายแล้วเฮ้ยอะไรดิวโดดิวโดเฮ้ยเขา
ตายแล้ว
drop ดิวโดไว้เราอะ
เฮ้ยอันนี้อยู่ในพื้นที่ซานอันเดรส ว่ะ
Attention all units.
เฮ้ย
Citizens report a drug deal
เฮ้ย
มาดิ
in progress.
มันมีซีเจป่ะเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในเกมไหนวะ
ไปไปไปลูกพี่ไป นี่ไงข้างหน้า มันเป็นไรโอ้เป็นกลุ่ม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 
โอ้ยตรงนี้โอ้ยเฮ้ย ถอยถอยก่อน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 
โอ้
กูจะถอยกูแค่ถอยกูปิดอะไร
โอเคโอเคโอเคปล่อยรถไว้ปล่อยรถไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปหลบก่อนหลบมุมก่อน
นี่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 อ่า
เอ้ ยตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ยิงอะไรครับยิงอะไรครับ
เออยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
reloading reloading หนีไปไหนหนีไป ไหนเ
เซ
Ten four.
อ้
เซเซอ้า
ย mission pass
วฮึม
อู้เสร็จไปอีกหนึ่งงาน
สบายว่ะ ฮู้สบายเว้ย
Roger that.
แม
Assistance required.
่
ไปไปลูกพี่นี่ไงนี่ไงนี่
ไหนวะ อีกแล้วคันนี้อีกแล้วโอ้
โอ้คันนี้แก
ย
เฮ้ย
โอ้มันโหดคันนี้โหดนี่โหด้
โอ
ตายตายกูตายกูตายเชียว
โอ้ยติดเสาติดเสา ไปเลยเพื่อนไปเลยไปไปไปก่อนครับไปก่อนเลยครับ
เฮ้ยมันจะเบียดกูเพื่อ
ไปก่อนให้มันไปก่อนครับ
เออเบียดกูอะเมื่อกี้
ไปเลยครับ
Roger. Backup required.
มาดิมาดิมาดิ
หลุดรถโอ้โหมันยิงมันยิง
โอ้ยทำไมมึงเล็งแต่กู
เออ
โอ้โหขับเร็วสัตว์
ก็มันจะหนีการจับ
ten four. Assistance required.
เดี๋ยวนะกูสะกิดอะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้ยรุดดูเพื่อนโอ้รถพังหมดแล้วลูกพี่เอ้ย
สะกิดอะไรวะ เออ
เฮ้ยระทึกว่ะระทึกว่ะ
เอาดิเอาดิ เออ
เฮ้ยระทึกว่ะมุมนี้
โอ้ตำรวจ
Roger that.
ระทึกว่ะลูกพี่
Assistance required.
ว้าว
เออตำรวจเต็มเมืองเลยดูดิ้
โอ
เออ
เออดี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 เออ
เออดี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 เออ
มาแล้วมาแล้วเรามาแล้วโอ้ยมันเข้าพื้นที่ว่ะพื้นที่แคบ
เออ
ไปเลยลูกพี่
ฉลาดว่ะ
นะขอยิงหน่อยดิเลือดเราเยอะละครึ่งหลอด
ดีเลย
นี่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  นี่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 
เออ
<laughs>
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย กูโดนอะไรอ่ะ
เอานั่นแหละ โดนอะไร กูโดนอะไร
เฮ้ยกูไม่ผิดนะกูโดนอะไรอ่ะ
ปิวเลยกูงง
เออ รถแน่เลย
Roger that.
รถรถ
ขยับอยู่
Backup needed.
เดี๋ยวเวลาจับกุมครับผม แอล เอส พี ดี กำลังทำงาน
มาอยู่ด้านใต้เหรอ
ไปลูกพี่ ลงพื้นที่มันรวดเร็ว
มันอยู่ไหนวะ อยู่บนสะพานเหรออ๋อแท็กซี่
แท็กซี่ว่ะ แท็กซี่แท็กซี่ มามามา หยุดรถเดี๋ยวนี้หยุดรถเดี๋ยวนี้ไม่ใช่รถไฟ
ไอ้ มึงมาไงวะ
อุ้ยเพื่อนเพื่อนลงพื้นที่แล้วเร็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 ว
โอ้โหเพื่อนแหละโอ้โหเพื่อนแรงจัด
ไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ปิวเลยยัดแค่ ดีดีดิ เออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาครับลูกพี่โอเค
ten four. Assistance needed.
ต่อไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับสิบสองนาฬิกา
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยว่ะ
อุ้ยดูรถตำรวจดิโหไล่ตามโคตรเท่
เพื่อนเรา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ย
ไอ้แท็กซี่จุดดี
นี่เออยิงยิง
เป็นงานเป็นการเว้ย
จะเบียดกูเพื่ออะไรเนี่ย
Roger. Assistance needed.
นี่นี่นี่ยิงห้าตาย
กูหลับกูหลับอีกแล้ว
<laughs> ขารถเลยเฮีย
กูหลับอีกแล้วหลับหลับขารถเลย ไม่รู้มันจะมีรถโจรวิ่งผ่านอ่ะต้องรอดูก่อนว่าตรงไหน
เนี่ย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 ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่มันก็แค่ชาวบ้าน ไหน
ผ่านไหนวะเมื่อกี้เมื่อกี้รถผ่านใช่ไหม
ไหน กูงงแล้วเนี่ย
ที่มายิงรถใครอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีปืนฉีดน้ำด้วยเอ้า เอ้ากูงงเนี่ย
กูงงเลย มันยิงใครเนี่ย
ใครเนี่ยเอ้าแล้วนี่มึงใครเนี่ยเอ้าเอารถ
มึงใครอ่ะ
โจโจรอยู่ไหนโจรโจร
เดี๋ยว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  มันยิงอะไรเนี่ย
พี่พี่โจรโจรพี่อ้อตายตายนะเนี่ยเอาตายจริงด้วย
หลอนเหรอ โอ้ ยแล้วมึงแล้วมึงก็ตายกูแล้วกูก็ตายเหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์
กูบอกว่าตายนะลูกพี่มึงก็ยังจะวิ่งเข้าไป
ไอ้สัตว์
กูบอกว่าตายตายตายมึงก็วิ่งเข้าไป
เออกูก็เบรกเบรกอยู่นะไม่ไอ้นั่นมันเบรกมันจึ๊กไงมันหยุดจึ๊กกูก็เบรกไม่ทันไง ติดแล้ววะ
เอาละได้เวลาจับแล้วลูกพี่
แล้วมันดูเร็ว มันดูเร็วมันดูเร็วแปลกๆว่ะ
เออรถใช้โปรป่าวะ แบบใช้โปร
เออโปแน่เลยกูว่า
เอ้ยหยุดรถเดี๋ยวนี้
โอ้นู่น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 
เออโดนไล่อยู่
อุ้ยโหดเพื่อนเราก็โหด
ไม่ นู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้านู่นไม่ใช่คันนี้
อุ้ย
ข้างหน้า
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยลูกพี่มึง
ไอ้เหี้ย
ขับดีๆดิกูให้มึงเป็นคนละขับนะเนี่ย
โอ้ดีๆแล้วกูขับกูนี่แบบเก่ง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยลอยลอยลอยเอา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 กูมาอยู่ตรงนี้เอา
เอาเอาแล้วกูเอาไอ้เนี่ยกูเอาไอ้เหี้ย
กูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมีมีมี
เอาตายอีก
ไอ้
ตาย
ไอ้ ไอ้สัส โอ้เป็นตำรวจนี่มันโอ้โหเละเลยหน้ากู
ไอ้
ไอ้เหี้ย
โดดชนไม่พอไอ้เหี้ยไปชนไปชนอะไรวะกำแพงตายเลย
เออ
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
ถูกเพชร
GTA ไฟว์ roleplay เป็นตำรวจแห่งเมืองอ่าลอสซานตอสนะครับลูกพี่นะเออ
ละสันแตดละสันแตดครับเอ้ย
ก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็นะครับผมฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม ถ้าน้องๆสนใจอยากให้พวกพี่ลง
อ่าครับผม
mod รถตำรวจอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือว่าลง mod อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับพวกเรามาเล่น GTA V กันบ่อยขึ้นแล้วนะครับผมใครๆที่แบบว่ายังอยากดูพวกเราเล่น
ไปแล้ว
จี ที เอ อยู่ก็มาดูกันในเกมนี้ได้นะ
อ่า
โอเคงั้นก็ไว้เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอตัวถัดไปแล้วเจอกัน ไปลาก่อน
ไป let's go อาบน้ำแล้ว